สวัสดีครับชาวโลก ผมจะมาพูดถึงคำสั่งเสียงที่ผมใช้บ่อยๆ แล้วทำให้ชีวิตมีความสะดวกสบายมากขึ้น คำสั่งที่หนึ่ง โอเค Google รูปภาพสิงโตสีขาว
สิงโตสีขาวได้สิ
คำสั่งนี้ให้เรากดที่รูปภาพอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งลดเวลาในการอธิบายกับคนที่เราสนทนาอยู่อย่างมากมายเลยทีเดียว อย่างเราบอกว่าหัวหอม หน้าตาเป็นยังไงเราอธิบายอาจจะเสียเวลาสักหนึ่งนาที แต่ถ้าเกิดเราเปิดรูปภาพแค่มองไม่ถึงหนึ่งวิคนคนนั้นก็จะเข้าใจในสิ่งที่เราให้ความหมายมันได้อย่างรวดเร็ว โอเค Google เวลาตอนนี้
ขณะนี้เวลาศูนย์นาฬิกาสิบเจ็ดนาที
คำสั่งนี้มีประโยชน์มากสำหรับพูดลอยๆ แล้วเราก็ทำสิ่งที่เราทำต่อไป โอเค Google ตั้งนาฬิกาปลุกอีก สามสิบ นาที
ตั้งเวลาปลุกที่ สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีแอม
อันที่จริงคำสั่งการตั้งเวลามันมีหลายรูปแบบ เราสามารถที่จะใช้คำสั่งอื่นๆได้ เช่น จับเวลา สามสิบ นาที ผลลัพธ์มันจะใช้โปรแกรมจับเวลา เสียงที่ดังออกมามันก็จะดังติ๊ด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 บางครั้งมันดังเบามาก ทำให้ขณะนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะได้ยิน ผมก็เลยแนะนำว่าให้ใช้การตั้งนาฬิกาปลุกไปเลย เพราะเราสามารถบอกได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการบอกว่าตั้งนาฬิกาปลุกตอน แปดโมงเช้า หรือตั้งนาฬิกาปลุกอีก สิบ นาที ทำให้ Google ปลุกเราได้ และเสียงก็ดังด้วย โอเค Google ตั้งเตือนให้กินข้าวอีก สิบ นาที
ได้เลยต้องการบันทึกเลยไหม
ใช่
ได้เลย บันทึกการเตือนความจำแล้ว
คำสั่งนี้มีเทคนิคอยู่นิดหนึ่ง คือเราจะต้องบอกว่าตั้งเตือน แล้วก็เรื่อง แล้วก็เวลา ผมจะทำให้ดูอีกแบบหนึ่ง โอเค Google ตั้งเตือน
การแจ้งเตือนอะไร
กินข้าวด้วย
คุณต้องการให้แจ้งเตือนเมื่อไหร่
อีกสิบนาที
ได้เลยต้องการบันทึกเลยไหม
ไม่
และทีนี้คำสั่งนี้ก็จะกลายเป็นแผนงานที่จะต้องทำหรือ to do list นั่นเอง ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็ปาดทิ้งไป มันจะไปอยู่ในส่วนของการทำเสร็จสิ้น และเราก็สามารถดูในปฏิทิน อีกทั้งสามารถวางไว้บนวิดเจ็ตก็ได้ หรือดูใน Google Now ก็ได้
โอเค Google โทรหาพี่ตูน
กำลังโทรหาฟู้ดพี่ตูน สั่งอาหารที่มือถือ
โอเค Google โทรหาสั่งอาหาร
กำลังโทรหาฟู้ดพี่ตูน สั่งอาหารที่มือถือ
คำสั่งนี้มีเทคนิคในการตั้งชื่อนิดหนึ่ง เวลากดโทรศัพท์ไปเรียบร้อยแล้ว ผมต้องการจะตั้งชื่อ ให้เราสร้างชื่อใหม่นะครับ ให้เซฟลงไปใน Google ร้านอาหาร เจ๊อ้วน สั่งอาหาร เทคนิคของการตั้งชื่อ ผมจะแนะนำว่าให้ใส่จุดลงไปขั้นในระหว่างคำแต่ละคำเพื่อให้โปรแกรมได้ตัดคำคำนั้นทำให้เราสามารถตั้งชื่อคนคนเดียวแต่เรียกได้หลายชื่อ เราอาจจะบอกว่าคนนี้เราเรียกว่าไออ้วน แต่จริงๆเขาคือนายกอไก่อะไรแบบนั้น แล้วเราก็บันทึกไป เวลาเราสั่งโอเค Google โทรหาเจ๊อ้วน
กำลังโทรหาร้านอาหารเจ๊อ้วน สั่งอาหาร
โอเค Google นำทาง เค เจ็ดเก้า Exchange
กำลังนำทางไปยัง เค เจ็ดสิบเก้า มันนี่เอ็กเชนจ์ ร้านแลกเงินต่างประ
คำสั่งนี้มีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งคือ ให้พูดคำว่านำทาง ห้ามพูดคำว่านำทางไป มันจะเปิด จี พี เอส ให้อัตโนมัติ แล้วก็จะให้เรานำทางโดยการกดคำว่าเริ่มการนำทาง เจ้าตัวโปรแกรมก็จะทำการนำทางให้เราได้เลยอัตโนมัติ โอเค เป็นอันว่าคำสั่งเสียงที่ผมใช้บ่อยๆ ก็คือคำสั่งพวกนี้ แค่นี้ก็จะทำให้คุณทำอะไรได้รวดเร็วมากกว่าเดิม อย่างเห็นได้ชัดแล้ว อย่าลืมติดตาม Subscribe Channel ของผมเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ ขอให้ชาวโลกทุกคนมีความสุขนะครับ บ๊ายบายชาวโลก